โอเคตอนนี้คะแนนสอบได้ออกมาแล้วนะคะไหนมีใครอยากรู้คะแนนสอบของตัวเองแล้วบ้าง
นี่คือสูตรจบที่ผมชอบที่สุดในการเล่นรูบิกนะครับ นี่นะครับ
อ่ะครูคิดว่าทุกคนก็คงอยากรู้คะแนนสอบของตัวเองกันแล้วถูกไหม
ทุกคนอยากดูพี่ชายผมไหมครับ
แล้วก็สำหรับใครที่มีคะแนนสอบสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวครูมีรางวัลให้ด้วยนะ
แล้วซ่อมวันไหนครับครู
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆจะรีบซ่อมไปไหนฟังผลสอบก่อน
ใช่ครับ
ตอนปิดเทอมก็ไม่ได้เจอกันนานเลย
เธออาจจะไม่ได้ตกก็ได้
ถามเผื่อไว้เฉยๆครับครู
ใช่ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวครูจะประกาศผลสอบแล้วนะคนแรกคือ
ผมก็ไม่ได้ลงนานเหมือนกันนะครับเพราะผมไปฝึกวิชายุทธมานะครับรูบิก
หันษา
ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ
เธอได้คะแนน 39 เต็ม 40นะ
แค่บิดมุมเขาก็แก้ไม่ได้แล้ว
มันไส้แม่ง
แน่
เก่งเกินหน้าเกินตาไปแล้ว
ได้คะแนนเต็มอีกแล้ว ไม่หรอก
ค่ะ
ผมยังเรียนรู้ไม่ค่อยเก่งมากเล่นเป็นแต่3
เสียดายนะคะแค่คะแนนเดียวเอง
เธอไม่ต้องเสียใจนะหันษาคะแนนสอบของเธอเนี่ยที่หนึ่งของห้องเลยนะแล้วครูก็ได้เตรียมรางวัลไว้ให้เธอแล้วด้วย
คูณ 3นะครับ เดี๋ยวดูรูปก่อนนะครับ ดีนะที่พี่ภูมิไม่รับคำท้าว่าห้ามดูรูป
จานแล้วของผมอ่ะ
ถ้าพี่ภูมิไม่พูดอย่างนั้นดีแล้ว
สำหรับนฤดลเหรอ 20เต็ม40อ่ะคาบเส้นยาแดงพอดีเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ตกก็บุญแล้วครับน่าจะมีรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะครับ
ถ้าเธออยากได้รางวัลเธอก็ตั้งใจเรียนให้เหมือนหันษาสิ
นี่ครับผมกำลังเก็บ
นี่ขนาดเราก็ตั้งใจเรียนแล้วนะเนี่ย
คอร์สนะครับ
ยังได้คะแนนโคตรน้อยเลย
น่าจะ X2L มั้งนะครับ ไม่รู้อะ
ขาดอีกตั้งหนึ่งคะแนน
แหมพูดไม่ได้นะว่าคะแนนน้อย แล้วของรางวัลคืออะไรนะครับ
เออ
สำหรับของรางวัลครูยังบอกไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวครูกะว่าครูจะเซอร์ไพรส์หันษาอีกทีหนึ่ง
ทุกคน แล้วทุกคนได้เกรดเท่าไหร่กันบ้างครับ
ผมได้เกรด
ก็
ของรางวัลน่ะน่าจะเป็นกระติกนะครับ
3.69 ครับ
ผมได้3.67เอ้าน้องเลิศไม่ได้สามไม่ใช่3.64เหรอ
โอเควันนี้วันสอบก็ตั้งใจสอบกันให้เต็มที่นะ
พี่จำได้ว่า 3.64 ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
โอเคแล้วก็
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ดามบอกว่า
ผม
นฤดล
3.6
เธอก็ตั้งใจทำข้อสอบ
3.76 ครับ
ส
แล้วก็อย่าลอกเพื่อนล่ะ
งสัยผมดูผิดครับคุณผม
ครับอาจารย์ผมไม่ลอกอยู่แล้ว
แล้วปกคอเสื้อทำให้มันเรียบร้อยหน่อยได้ไหม
ดูผิด ผมดูผิดครับคุณ
ครับ
งั้นก็เอาไปให้ไปดูเขาเล่นนะครับวันนี้ผมไม่อยากออกคลิป
โอเคตอนนี้คะแนนสอบได้ออกมาแล้วนะคะไหนมีใครอยากรู้คะแนนสอบของตัวเองแล้วบ้าง
ทุกคนครับสงสัยไหมครับว่าทำไมผมไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับเบเบดแล้ว
ว่าสามารถยกดัมเบล
พี่ภูมิ
คือพอเล่นไปนานๆอ่ะมันเบื่อครับทุกคน
ใช่ครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับลองหันมาเล่นรูบิกกับผมดูนะครับรูบิกครับ
ต้องเล่นอะไรที่ตัวเองชอบอ่ะ
ใช่แต่ผมชอบเล่นรูบิก
I need to get some wood.
นี่ครับ ใครทำสูตรการปูได้แล้วมั้งครับครับกดติดตามนะครับ ถ้าใครทำได้ เป็นไงครับ แต่ผมไม่ได้เร็วมากนะครับ ได้ประมาณสัก57 58 53อะไรอย่างนี้53วิอะไรอย่างนี้ครับ แต่เมื่อก่อนเคยได้43นะครับ เมื่อวานเคยได้43นะครับ
คุณลุงครับเรื่องไอติมคุณลุงถนัดไหม
ทุกคนสงสัยว่าผมทำอะไรอยู่กำลังมั่วรูบิกอยู่ครับ
อะไรอ่ะ
ดูรูปก่อนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครเล่นรูบิกเป็นนะครับ ทุกคนต้องดูรูปด้วยนะครับ
คุณลุงขายมากี่ปีแล้วครับ
มาครับกำลังเก็บ center
ผมอยากได้ไอติมถ้วยเลยเนี่ย
ส่วนผมกำลังเก็บ cross นะครับ
แบบจับเลย
เหมือนผมว่าจะ X2L หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เฮ้ยเสียจัด
ใครมีสูตรอะไรมั่งทุกคนบอกหน่อย ใครอยากให้ผมเล่นสูตรไหนก็บอกได้นะครับ แต่ว่า ผมต้องไปฝึกมาก่อนนะ
ข้าวเหนียวไม่โยน
อันนี้ผมใช้สูตรอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ไอ้ลุง ยอดครับลุงอันนี้1,000 บาทเดี๋ยวนะ ต่อไหม
เอาอะไรอีก
ข้อต่อไปยากนะคุณลุงอันนี้ถ้วยอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องถามหรอกครับว่าผมหายไปไหนมาทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปนาน
ว่างแล้วก็ถ้วย อายุขนาดนี้ได้ใช่ไหมครับถ้าผมอยากได้บ้าง
ผมไปฝึกรูบิกมาครับ
เออเอาเลยเอ้ยเอาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ตามหาเซียนไอติม คุณลุงครับเรื่องไอติมคุณลุงถนัดไหม
แต่ที่พอนะ
ที่เราจะไป
เสร็จแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ เจอน้องอลิสในโลกออนไลน์
วันนี้ผมขอออกคลิปไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ